เปิดเส้นตายพรรคก้าวไกลครับส่อถูกยุบพรรคพิธาถูกตัดสิทธิ์ซ้ำรอยธนาธรครับ รองศาสตราจารย์ดร.ธนพรชี้ครับแนวโน้มพรรคก้าวไกลอาจถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาถึงขั้นยุบพรรคมีอยู่สูงมากเพราะการเอามาตรา 112 มาเป็นนโยบายหาเสียงผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถตีความได้ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองและอาจไม่ได้เห็นภาพการตั้งพรรคขึ้นมาใหม่แต่เราจะได้เห็นภาพสสพรรคก้าวไกลกระจายตัวไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่ตามอุดมคติของแต่ละบุคคลครับ นอกจากนี้ครับรองศาสตราจารย์ดร.นะครับมองว่าเหลือเวลาอีก 4 ปีกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่และในเกมการเมืองมีแต่ความไม่แน่นอนไม่แน่นายพิธาอาจกลับสู่เส้นทางการเมืองไม่ได้อีกแบบเดียวกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ผู้คนมากมายนะครับเฝ้าจับตามองฮะสำหรับกรณี 15 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญครับจะมีคำพิพากษาตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล 2 คดีด้วยกันครับคือคดีแรกครับเป็นคดีหุ้น ITV ครับและคดีที่2ครับพรรคก้าวไกลหาเสียงด้วยการจะแก้ไขมาตรา 112 ครับอย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องจับตาการเมืองให้ดีครับเพราะวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีคำพิพากษาตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล 2 คดีด้วยกันครับโดยแบ่งเป็นคดีแรกนะครับการถือหุ้น ITV ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลโดยถูกประเมินนะครับว่าอาจมีโอกาสรอดครับแต่คดีที่พรรคก้าวไกลเนี่ยหาเสียงด้วยการระบุว่าจะแก้ไขมาตรา 112 นั้นนักวิชาการด้านการเมืองนะครับประเมินโอกาสรอดเนี่ยเป็นไปได้ยากครับและอาจนำไปสู่การยุบพรรคได้โดยอีกคนนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคือรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลครับผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายได้มีการให้ข้อมูลไว้นะครับว่าแนวโน้มพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาถึงขั้นยุบพรรคครับมีอยู่สูงมากเพราะการเอามาตรา 112 มาเป็นนโยบายหาเสียงผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นสามารถตีความได้ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองโดยผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการสอบถามว่าเมื่อพรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วมีโอกาสที่สสพรรคก้าวไกลเนี่ยจะไปตั้งพรรคใหม่มากน้อยแค่ไหนรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรเนี่ยระบุนะครับว่าอาจไม่ได้เห็นภาพการตั้งพรรคขึ้นมาใหม่แต่เราเนี่ยจะได้เห็นภาพที่สสพรรคก้าวไกลกระจายตัวไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่ตามอุดมคติของแต่ละบุคคลครับส่วนกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับได้มีการให้สัมภาษณ์กับ AFP นะครับว่าจะลงสมัครรับเลือกชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเพื่อต่อสู้กับฝั่งอนุรักษ์นิยมด้านรองศาสตราจารย์ดร.นะครับมองว่าเหลือเวลาอีก 4 ปีกว่าจะเลือกตั้งใหม่และในเกมการเมืองมีแต่ความไม่แน่นอนไม่แน่นายพิธาเนี่ยอาจกลับสู่เส้นทางการเมืองไม่ได้อีกแบบเดียวกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็เป็นได้ครับโดยหลังจากที่รองศาสตราจารย์ดร.ธนพรนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้นะฮะก็ได้มีชาวเน็ตครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับอาทิจะรอดูนะครับท่านอาจารย์สาธุค่ะเขาไม่ยุบหรอกครับ พรรคแบบนี้หายากวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรยุบยังไงก็แพ้เขาอยู่ดียุบไปเถอะเขายังมีก้าวไกลสาขาลูกพรรคเป็นธรรมถ้าไม่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ไหลไปกองรวมกันตรงนั้นได้สาธุสาธุค่ะรับผลกรรมไม่ควรยุบก้าวไกลเพราะเท่ากับเปิดช่องใส่ตะกร้าล้างน้ำล้างความเน่าเฟะในภาพของพรรคใหม่ฉันคิดว่ายุบเหมือนกัน 100% แต่คงไม่ได้สังกัดพรรคอื่นคงมีจดพรรคใหม่ไว้แล้วสมควรโดนครับสำหรับพรรคนี้ดีค่ะยุบยุบไปซะโอ้อวดเป็นสกอร์เปียนแมงป่องนะครับชูหางริกๆทั้งที่พิษมีนิดเดียวและอีกคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับคือมีผู้ใช้งาน X ท่านนี้ฮะได้บอกเอาไว้ว่าไม่รู้นะครับว่าก้าวไกลเนี่ยเคยพูดว่าจะแก้มาตราไหนบ้างไหมแต่เคยได้ยินติ่งส้มเนี่ยบอกว่าก้าวไกลจะแก้หมวด1และหมวด2และนี่คือตัวอย่างบางส่วนของหมวด1และหมวด2ศาลว่าไงลองฟังพร้อมกันโดยผู้ใช้งาน X ท่านนี้ครับมีการแนบข้อมูลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลตราไว้ณวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2560 เป็นปีที่ 2 ในรัชกาลปัจจุบันครับโดยในข้อมูลนะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยโดยหมวด1ครับเป็นหมวดทั่วไปมี 5 มาตราด้วยกันครับและหมวด2ครับเป็นหมวดของพระมหากษัตริย์ครับมีด้วยกันอีก 19 มาตราครับโดยก่อนหน้านี้ฮะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับเคยชี้แจงเอาไว้นะครับว่าตนเองเนี่ยได้โอนหุ้น ITV แล้วและยืนยันว่าไม่รู้สึกกังวลเกี่ยวกับการถูกร้องเรียนเรื่องคุณสมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเด็นถือหุ้นบริษัทสื่อมวลชนโดยนายพิธาครับเคยชี้แจงบน Facebook Page เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะครับว่ามีความพยายามทำให้กรณีการถือหุ้น ITV ของตนเองเนี่ยมาใช้ประโยชน์ทางการเมืองตนจึงโอนหุ้นและพร้อมต่อสู้เรื่องนี้โดยนายพิธานะครับกล่าวว่าผมมีความมั่นใจว่าก่อนที่ผมจะดำเนินการโอนหุ้น ITV นั้นบริษัท ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อมวลชนใดๆผมมั่นใจข้อเท็จจริงในอดีตแต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ผมไม่อาจคาดหมายได้ว่าบริษัท ITV จะถูกทำให้ฟื้นคืนชีพเป็นสื่อมวลชนอีกครั้งหรือไม่การโอนหุ้นให้แก่ทายาทอื่นจึงเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นการโอนหุ้นเพราะหลีกหนีความผิดแต่อย่างใดครับกระบวนการถัดจากนี้ผมขอยืนยันกับทุกท่านว่าผมมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการชี้แจงต่อกกต.ไม่มีความเป็นห่วงหรือกังวลใดๆต่อกรณีนี้และจะไม่เสียสมาธิในการทำงานเด็ดขาดนายพิธากล่าวไว้ช่วงหนึ่งบน Facebook Page ของตนครับโดยอย่างไรก็ตามนะฮะก็ต้องคอยจับตามองกันนะครับว่าวันพุธหรือว่าวันที่ 15 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับบทสรุปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีคำพิพากษาตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล2คดีหุ้น ITV และก็คดี 112 นะครับจะมีคำพิพากษาตัดสินอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารได้ก่อนใครๆครับ